ครับ สวัสดีครับ ก็นั่นแหละครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ รถ 10 ปีแล้วนะครับ Volvo Air นะครับ ไปให้ช่างครั้งแรกนะครับ ช่างตี 1,800 ร้านแรกนะครับ แต่ว่าช่างร้านนี้เขาถอดออก แล้วก็ไม่ได้ประกอบสายนะครับ แล้วก็มีพี่ที่รู้จักกันนะครับ เขาเป็นช่างแอร์ เขาก็ให้ความเห็นใหม่นะครับว่าไม่เป็นไร ขั้วมันหลวมครับ แต่จริงๆแล้วผมก็ถอดมาแล้วก็ถอดล้างอะไรหมดนะครับ แรงขับมันไม่พอนะครับ มอเตอร์ ถ่านก็สึกไปเยอะนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ Volvo ถ้าซื้อเองราคาก็ประมาณ 1,000 นะครับ แต่ว่าบวกค่าช่างอะไรแล้วก็ 1,800 นะครับ ก็โดนไป 1,800 นะครับพูดง่ายๆเพราะว่าแฟนที่บ้านเขาก็รีบติดนะครับ เขาจะไปบ้านเขานะครับ กลัวความร้อน กลัวสารพัดอย่างผู้หญิงนะครับ เรามีความรู้เราซื้อมาเปลี่ยนก็ได้นะ โดนไปนะครับ เร็วแต่ว่าเสียตังค์ 1,000 ถ้าช้าจะไม่เสียตังค์เพิ่มอีก 1,000 นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ Volvo Air เมื่อ 10 ปีแล้วนะครับ เอาความรู้มาฝากครับ สวัสดีครับ